สวัสดีค่ะ วันนี้แม่ดาพามารีวิวที่ดินแปลงเขาพระนะคะตำบลเขาพระอำเภอเมือง จังหวัดนครนายกนะคะ ที่ดินที่เห็นวิวภูเขาชัดชัดนะคะ แปลงนี้ค่ะ ที่ดินแปลงนี้นะคะก็คือโครงการ Mountain 5 ค่ะ พิกัดอยู่ตรงตำบลเขาพระอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกนะคะ นี่ อันนี้จะเป็นทางเข้าหน้าแปลงค่ะ ส่วนตรงนี้จะเป็นทางเข้าโครงการถนนเข้าโครงการนะจ๊ะ ขนาดความกว้างของถนนตรงนี้ค่ะ จะอยู่ที่ 8 เมตรนะคะ มีน้ำมีไฟให้เรียบร้อยแล้วค่ะ นี่เสาไฟยาวๆไปเลย แล้วก็อันนี้นะจ๊ะ นี่ น้ำเดินให้เรียบร้อยแล้วนะคะ จากที่คุณลูกค้าเห็นนะคะ จะเห็นว่าที่ดินแปลงนี้ค่ะ แบ่งออกเป็น2ฝั่งนะคะ ก็คือฝั่ง A และฝั่ง B นะคะ ฝั่งละ 7 แปลงค่ะ รวมกันทั้งโครงการนี้จะมีอยู่ทั้งหมด 14 แปลงนะคะ ตอนนี้จะเหลือเพียงแค่ 7 แปลงเท่านั้นนะคะ เรามาเห็นที่ดินชัดๆกันนะคะ นี่ไง ตรงนี้ค่ะ เราจะเห็นว่าที่ดินทั้งโครงการเราทำการถมให้ พื้นเสมอเท่ากับถนนหน้าโครงการนะจ๊ะ แล้วเราจะเห็นว่าแต่ละแปลงจะมีศาลาวางอยู่ อันนี้เราให้ฟรีนะคะ อยู่ในโปรโมชั่นค่ะ แล้วก็โปรโมชั่นตั้งแต่วันนี้จนถึงเดือนสิงหาคมเป็นต้นไปนะคะ วางจองเพียง 5,000 บาทเท่านั้นค่ะ ขนาดพื้นที่อยู่ที่ 200 ตารางวา ราคา 1,360,000 บาทเท่านั้น ราคานี้ถือว่าไม่แพงเลยนะคะสำหรับพื้นที่สวยๆแบบนี้ และบรรยากาศดีๆแบบนี้ มีลูกค้าบางท่านถามว่าโอ้ซื้อแล้วจะเอาไปทำอะไรได้บ้างเนาะหรือว่าจะเป็นหลักทรัพย์ไว้ให้ลูกให้หลานในอนาคต เป็นมรดกอันนี้ก็ดีค่ะ หรือสำหรับลูกค้าที่ต้องการจะทำกิจการก็คือพวกคาเฟ่ก็ได้ หรือจะทำเป็นพูลวิลล่าก็ได้นะคะ เพราะว่าบรรยากาศค่อนข้างเงียบสงบค่ะ มีความเป็นส่วนตัว มีความเป็น private แต่ไม่เปลี่ยวนะคะ พื้นที่ไม่เปลี่ยวเห็นไหม เราจะเห็นว่ามีบ้านคนปลูกอาศัยอยู่เรียบร้อยแล้ว ที่สำคัญโปรโมชั่นอย่างที่แจ้งไว้ตั้งแต่ต้นว่าโปรโมชั่นนะคะ สำหรับจนถึงเดือนสิงหาคมนี้นะคะ ลูกค้าวางจองเพียง 5,000 บาทเท่านั้น แล้วก็ไม่ต้องจ่ายเงินสดก็ได้นะคะ ลูกค้าสามารถยื่นกู้ซื้อที่ดินเปล่าได้เลยกับธนาคารที่ทางโครงการดีลไว้ให้นะคะ ราคาประเมินที่ดินเท่าราคาขายที่ดินเลยค่ะ เท่ากับลูกค้าไม่ต้องจ่ายเงินสักบาทเลยนะ นอกจากราคาจอง 5,000 เท่านั้นเอง สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจที่ดินแปลงนี้นะคะ สามารถติดต่อแม่ดาได้เลยค่ะที่ 063-564-1416 นะคะสำหรับวันนี้แม่ดาลาไปก่อนนะจ๊ะ